เมื่อเราพูดไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาในเรื่องของหัวพ่นไฟทีนี้นะครับหัวพ่นแก๊สหัวพ่นไฟหัวลนไฟที่ใช้ในการก่อกระโปรงกับข้าวเนี่ยเราพูดไปแล้วในคลิปนี้ใน อี พี นี้เรามาพูดถึงในขั้นตอนของการเลือกซื้อนะหัวพ่นแก๊สหัว ในการเลือกซื้อกับแก๊สกระป๋องก็แล้วกันใช้คำว่าแก๊สกระป๋องอ่าหรือกระป๋องแก๊สก็ว่ากันไปนะมันจะมีปัญหาอยู่เวลาที่เราซื้อแก๊สกระป๋องมาใช้เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าแก๊สกระป๋องเนี่ยนะในหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อเขาก็อ่าทำภาพมาอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอ่าใช้กับเตาแก๊สปิกนิกใช้กับหัวพ่นไฟแต่ปัญหามันเกิดเวลาที่เราไปซื้อมาใช้นะครับมันจะเกิดจากอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะทีนี้อ่าก่อนที่จะเล่าให้ฟังมันจะมีแก๊สหนึ่งแก๊สตัวหนึ่งที่มาจากจีนแก๊สจีนแก๊สจีนนะ รู้สึกว่าไฟมันจะแรงดีนะไฟมันจะแรงดีแต่ เรื่องหมดเร็วไม่เร็วนี่เราก็ว่ามันไม่ต่างกันแต่ว่ารู้สึกว่า ไฟอ่าแก๊สที่มาจากจีนอ่ะไฟมันจะแรงกว่านะอ่าทีนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นแก๊สจากปั๊มขาวเขียวปั๊มสีไหนขาวเขียวก็ไปถามดูนะอ่า บางปั๊มเขาก็นำแก๊สกระป๋องเข้ามาขายบางปั๊มก็ไม่ได้เอามาขายนะอ่ะก็ว่ากันไปตามนั้นนะทีนี้ อ่าการที่เราซื้อแก๊สกระป๋องมาเนี่ยนะมันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้ให้เราสังเกตตรงนี้นะ ปลายตรงนี้ปลายตรงนี้มันจะมียาวกับสั้น อ่า มันจะมียาวกับสั้นส่วนเล็กใหญ่มันเท่ากันแหละอ่ามันไม่มีเล็กไม่มีใหญ่นะเท่าที่เราสังเกตดูมันเท่ากันเพียงแต่ว่ามันจะมีปลายยาวยาวขึ้นมาเยอะเลยยาวขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเซน นะมันจะมีปลายยาวปลายสั้นปลายตรงเนี้ยนะ ดังนั้นถ้า ถ้าใครจะไปซื้อแก๊สกระป๋องเอามาใช้กับเตาแก๊สก็แล้วแต่เราต้องสังเกตด้วยว่า ของเดิมของเราที่เราใช้มันเป็นหัวสั้นหรือหัวยาวนะมันเป็นหัวสั้นหรือหัวยาวถ้าเราไปซื้อหัวยาวมาแน่นอนเราใส่ตรงนี้เข้าไปไอ้ปลายปลายตรงเนี้ยมันจะเข้าไปชนมันจะเข้าไปชนก่อน มันจะเข้าไปชนเราจะไม่สามารถบิดล็อกได้นะครับทุกท่านเวลาที่เราเลือกซื้อแก๊สกระป๋องดังนั้น เราต้องเลือกซื้อ ให้มันถูกว่าอุปกรณ์ของเรานะมันเป็น อ่า เหมาะสำหรับหัวสั้นหรือหัวยาวแต่ถ้าเป็นหัวพ่นไฟถ้าเป็นหัวพ่นไฟให้เอาตัวหัวสั้นนะมันจะมีหัวสั้นเนี่ย นะอ่าแต่ของแบบเนี้ยที่ปั๊มขาวเขียวเนี่ยมันจะเป็นหัวสั้นทั้งหมดเลยนะหัวสั้นนะแต่ถ้าใครไปซื้อแก๊สกระป๋องที่เป็นของจีนมันจะเป็นหัวยาวพอเราซื้อมาเป็นหัวยาวเราคีมตัดออกได้เราคีมตัดออกแล้วก็กระดาษทรายขัดทำความสะอาดได้แต่ปัญหาตรงที่ว่าเวลาที่เราตัดแล้วมันจะเป็นเหลี่ยมมันจะคม นะเวลาเราใส่เข้าไปตรงเนี้ยมันจะทำให้โอลิงที่อยู่ข้างในตรงเนี้ยมันฉีกขาดเร็ว นะครับทุกท่านนะถ้าเราตัดนะมันใส่ได้จริงแต่ว่ามันจะฉีกขาดเร็วนะครับทุกท่านนะดังนั้น การที่เราจะไปซื้อเราก็ควรที่จะซื้อให้ตรงสเปคนะอ่าให้ตรงกับอุปกรณ์ของเราถ้าหัวพ่นไฟมันจะเป็นแกนสั้นนะทุกท่านก็เอาคลิปนี้มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่า